ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอนแล้วก็ช่องโนปากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ แอนอยู่ที่บริเวณจอมเทียนนะ อยู่ตรงถนนทางลงจะไปหาดจอมเทียนนะคะ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆมาเดินอัปเดตนะคะ ชมบรรยากาศแถวนี้บ้างเนาะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปดูบรรยากาศแอนก็มีข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับโควิด จังหวัดชลบุรีนะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คือผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ จังหวัดชลบุรีเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะคะ ส่วนอำเภอที่มีผู้ติดเชื้อนะคะ สูงสุด ก็คืออำเภอบางละมุงนะคะ ซึ่งรวม เอ่อเขตพื้นที่พัทยานะคะ ไว้ด้วยเนาะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ อยู่ที่ แปดสิบหก คนนะคะ ก็ หลังจากที่แอนลงคลิปไปเมื่อวานนะคะ เกี่ยวกับการปรับพื้นที่ จากสีแดงนะคะ ของ หก จังหวัดเนาะ เป็นสีแดงเข้มนะคะ คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามมาเกี่ยวกับการเดินทางมาที่นี่นะคะ คือ เขาจะมีการห้ามเฉพาะคนในพื้นที่นะคะ ออกนอกพื้นที่ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เพื่อการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ กำลังจะเดินทางมา แอนคิดว่าน่าจะเดินทางได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็ แอนคิดว่าอย่าเพิ่งมาเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะ เขามีการควบคุมหลายอย่างเนาะ อย่าง มานะคะ ก็ไม่สามารถที่จะนั่งทาน ข้าวในร้านอาหารได้นะคะ ร้านอาหารทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ไม่สามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารได้นะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะ ได้ไม่ได้รับความสะดวกสบายในจุดๆนั้นเนาะ ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็ช่วงนี้อยู่บ้านไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นยังไงก็ค่อยกลับมาเที่ยวก็ได้ค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้แอนก็เดินมาถึงช่วงโค้งมัจฉานุนะคะ หรือคนในพื้นที่นะคะ ก็จะรู้จักกันในนามของโค้งหนุมานนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดทางแยกทางลงชายหาดจอมเทียนนะคะ สายหนึ่ง แล้วก็ถ้าตรงไปนะคะ ก็จะเป็น จอมเทียนสายสองเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แอนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปทางเส้นทางลงหาดจอมเทียนนะคะ เพื่อจะดูบรรยากาศนะคะ ช่วงบริเวณนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บาร์ร้านนวดนะคะ แล้วก็กิจการต่างๆนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ หลังจากที่มีการออกคำสั่งนะคะ ปิดเนาะในช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าพัทยานะคะ ก็น่าจะเงียบเหงาเหมือนในหลายๆพื้นที่นะคะ ที่มีการ ควบคุมแล้วก็สั่งปิดกิจการสถานบันเทิงร้านนวดนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ร้านอาหารที่ เราจะได้เห็นนะคะ ก็จะไม่สามารถนั่งทานได้แล้วเนาะ ก็จะมีแต่ Take away อย่างเดียวนะคะ Take away นี่ก็สามารถสั่งกลับบ้านได้นะคะ ไม่เกินสามทุ่มเนาะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่ เคยซื้ออาหารช่วงดึกๆก็ ต้องลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ แต่ว่าตลาดนัดพวกโต้รุ่งนะคะ ยังสามารถเปิดได้ถึงห้าทุ่มเหมือนเดิมเนาะ ก็ยังไงก็ลอง เลือกซื้อหรือว่าดูเอานะคะ พยายามติดตามข่าวสารนะคะ อยู่ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ได้ ทำผิดกฎนะคะ ที่ทางหน่วยงานราชการนะคะ ได้มีข้อบังคับไว้เนาะ ก็ พัทยานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่มีกฎว่าถ้าเกิดไม่สวมแมสนะคะ ออกจาก พื้นที่เคหสถานของตัวเองนะคะ ออกมาพื้นที่ ส่วนตัวนะคะ ส่วนรวมเนาะ ขอโทษค่ะ หรือว่าขณะขับรถนะคะ ถ้าเกิดมีผู้นั่งร่วมมาด้วยไม่สวมแมสก็ถ้าเกิดเจอนะคะ ก็จะมีการจับแล้วก็ปรับทันทีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสองข้างทางนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าบาร์เบียร์นะคะ ก็จะมีการปิดค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ รถวิ่งนี่ก็ ไม่เยอะนะคะ แทบจะไม่ค่อยมีเลยนี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ สังเกตนะคะ บนท้องถนนรถก็วิ่งค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ตรงข้ามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Country Road Live Music เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคยอยู่ในละแวกนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ พอเดินตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ทางด้านขวามือแอนที่มี ซอยข้างหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นก็จะเป็นทางเข้าจอมเทียนคอมเพล็กซ์นะคะ ข้างในก็จะมีทั้งบาร์นะคะ ทั้งร้านนวดเนาะ อยู่เต็มไปหมดนะคะ ร้านอาหารก็มี โรงแรมก็มีนะคะ แต่ว่าแอนก็จะไม่ได้เดินเข้าไปข้างในเนาะ จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศตรงด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อกันดีกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวแอนจะเดินไปจนสุดทางลงนะคะ ตรง แยกโค้งดงตาลนะคะ แล้วก็จะไปจบคลิปที่ทะเลเหมือนเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมภาพบรรยากาศสวยๆของท้องทะเลบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ ซุ้มประตูทางลงหาดจอมเทียนนะคะ ก็จะมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ของ ในหลวงรสิบของเรานะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายภาษารัสเซียนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งขวามือแอนนะคะ ก็จะมี คอนโดนะคะ อยู่ติดชายหาดชื่อคอนโดวิวทะเลเจ็ดนะคะ เป็นคอนโดที่ค่อนข้างที่ได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่าอยู่ติดชายทะเลเนาะ แล้วก็ location นะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะ ใกล้เซเว่นนะคะ ใกล้ถนนด้วย นี่ค่ะวิวทะเลเจ็ด แอนก็เคยทำคลิปนะคะ ห้องสำหรับเช่านะคะของวิวทะเลเจ็ดไว้ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ น่าจะลงไว้เดือนที่แล้วนะคะ เดือนมีนาเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆจนใกล้จะถึงชายทะเลนะคะ เราจะสามารถมองเห็นได้ข้างหน้าเนาะ จะเป็นท้องทะเลนะคะ สีฟ้าๆครามๆนะ ช่วงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าออกมาขายของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านผลไม้ปอกเนาะ ร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านขนมจีนนะคะ ก็จะใส่รถซาเล้งนะคะ พ่วงข้างมาแบบนี้เนาะ มาจอดขายนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอาโกโก้หนึ่งเดียวของหาดจอมเทียนนะคะ ชื่อ วี อาร์ Number วัน เนาะ ก็ตอนนี้มีการรีโนเวทนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเปิดเป็นอะไรเนาะ บาร์ช่วงนี้นะคะ ก็เมื่อก่อนเป็นที่นิยมมากนะคะ สำหรับช่วงบริเวณจอมเทียนเนาะ ก็จะมีบาร์คันทรีโรดนะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ แดดก็ร้อนอยู่แต่ว่าก็จะมีลมนะคะ เข้ามาเป็นช่วงๆเนาะ ก็จะช่วยให้ความร้อนนะคะ เบาทุเลาลงมาเนาะ นี่ค่ะตรงนี้เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ หลังๆก็จะเป็น น่าจะเป็นนักลงทุนนะคะ ชาวจีนเนาะ มาเช่าตึกนะคะ แล้วก็เปิดเป็นร้านอาหาร แล้วก็มาเจอพิษโควิดนะคะ ก็เลย มีการเจ๊งไปเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้แอนก็เดินมาถึง บริเวณ สุด ทางลง ชายหาดจอมเทียนนะคะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าโค้งดงตาลนะคะเพื่อนๆ บริเวณแยกโค้งดงตาลก็สามารถถ้าเกิด เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะเป็นหาดจอมเทียนค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็จะเป็นหาดดงตาลค่ะ ก็จะมีสถานีตำรวจนะคะ ไว้ คอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานีตำรวจนะคะ ภูธรเมืองพัทยานะคะ สาขาโค้งดงตาลเนาะ และแอนก็จะเดินไปจบคลิปบริเวณนั้นดีกว่าค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะดูแลสุขภาพนะคะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็ ทำทุกอย่าง ด้วยสตินะคะขอให้เพื่อนๆทุกคน และก็ ทุกๆคนบนโลกนี้นะคะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะก็ ขอให้มีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ